หมดภาพยนตร์ เอาให้ดีนะ อย่าให้ร่วงนะ น้ำหนักเยอะด้วยอ่ะ โอ้ยเหี้ย กู หัวไว้สัตว์ พอทีเดียวพอแล้วมั้งไอ้เหี้ย เรามันก็คนตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ตัวหนักด้วยอ่ะ <laughs> ได้กี่ทีเนี่ย โอ้ย ใจแป๋วเว้ย โอ้โห เสียวเว้ยสัตว์ เสียวอะ ทำไงอะ อย่าเสียวเว้ยเสียวเว้ย เอากี่ทีเนี่ยเอากี่ที ไอโฟนตกจากระยะนี้ก็ไม่ดีนะ ดูดิ วู้ฮู้ ผมมาสอน เมื่อก่อนไว้จอนตอนนี้ไว้เปียไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยนั่นมันเพลงชาละวัน ผมมานุสรณ์สคูล หัวเว้ย ยังไม่หยุดอีกที โอ้ย เสียวเว้ยเสียวเว้ย ซูมหน่อยเอ้า โอ้โห เด็กนักเรียน เฮ้ยไอ้นั่นมันกระโดดได้นี่หว่าอยากกระโดดกลับหลังอะ ฝึกกระโดดกลับหลังได้เปล่าวะ กำลังฝึกกระโดดกลับหลังอยู่วะเนี่ย แฮมบุฟเฟ่ พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง เสียวเสียวเสียว <laughs> เรากำลังถ่ายทำภาพยนตร์ระทึกขวัญ กลัวกลัวกูกลัวมากเลยตอนนี้ เนี่ยกูจะไปกระโดดฝึกกระโดดกลับหลังตรงนั้นแล้ว ไอ้ที่เด็กนักเลงเด้งเด้งกันอยู่นะ โอ้ย มันสุดยอดอย่างนี้วะ เขาให้กูกี่ทีเนี่ยเหี้ยจ่าย40โอ้โห ดูเด็กๆกระโดดเด้งดึงเด้งดึง สาวๆ เออ เด้งดึงเด้งดึง เออ แอบถ่ายสาวๆจากท่านี้ เก็บกระเป๋าแล้ว กลัวมากเลย โอ้โหเหี้ย กระโดดเด้งดึงเออ จริงเราฝึกกระโดดกลับหลังได้นะ จะทำไงดีวะ กระโดดนั่นเท่าไหร่วะ โอ้ย นี่ก็ กูจะซื้อไอ้กระโดดเด้งดึงแล้วไปหัดกระโดดกลับหลังเลย เสียวโว้ยเสียวโว้ยไอ้สัส นั่งฝั่งนี้บ้าง กูนั่งฝั่งนี้กูก็เสียว โอ้ยเฮีย กูไม่อยากกระดิกเลย อุ้ย balance มากไอ้สัตว์ แม่เจ้าโว้ย มันไม่ใช่คลิปสั้นแล้วเนี่ย มันคลิปยาวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เป็นไรไม่ได้นั่งฝั่งนี้ นั่งไงก็ได้ให้มัน balance อะ โอ้ย นี่มันคลิปยาวแล้วเนี่ย ไม่ใช่คลิปสั้นนะเนี่ย อุ้ย 40 บาทมันยาวกว่ากู40 รอบเลยไงวะเนี่ย โอ้ยเสียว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  เสียวโว้ยเสียวโว้ย เนี่ยลงคลิปยาวได้ พอแล้วมั้ง7 นาทีเนี่ยเยอะแล้ว